สวัสดีสบายดียามมื้อแลงพี่น้อง ไปตลาดมาได้ของมากินจะได้ยังไง ได้ข้าวโพดนี่พี่น้อง <laughs> เป็นตาหวานนะ เศร้าบาทพี่น้องเป็นตาหวาน ไปซื้อมากินคิดอยากเนาะ กระเทียมพี่น้อง อันนี้ก็ได้กุ้งได้ปลาหมึกเนาะพี่น้อง ไปหายืมเงินมาได้นี่พี่น้องซื้อกับข้าวนี่ยืมเงินมาคนบ่มีเงินเนาะพี่น้อง อืมบ่แม่นคนรวยได้พี่น้องเอ้ยยืมเอาอยากกินก็ยืมเอานี่ ไปวุ้นเส้นเนาะพี่น้อง อืม ยืมเงินไผดอกยืมเงินแม่มอนพี่น้อง ยืมเงินแม่ได้พี่น้องเอ้ย ได้มักแตงพี่น้อง ได้บักเล่นได้บักนาว ได้ของหวานไม่พ่อใหญ่เผ็ด ได้ผักหอม จักสิเฮ็ดหยังกินดอกมื้อแลง อืม ซื้อเลขก็บ่ถือ จัก เลขนี่สิให้เบิ่งเลขพี่น้องมาให้เบิ่งซุมเจ้าสิตกใจ รถค้ำรถคูณนะพี่น้องเบิ่งเอารถนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ งวดก่อนมันออกนี่ มันออกหกสี่งวดก่อนนะ งวดนี้มาหกสี่เป็นเลขล่างเนาะงวดก่อนเนาะงวดนี้มันมาออกอันเออบ่แมน เขาเรียกอะไรนะสี่หก เนาะ บาดนี้มันมาออกอันมันมาออกตัวนี้เด้นี่ มาออกหกหกเจ็ดโอ้โกยคนเลยอยากหัวอะไรพี่น้อง คนละเงิด รถคันนี้ตั้งออกดูอะไรนะ คันแดงคือกันสลับกันออกดูนี่แหละเขาบอกแล้วซื้อเลขต้องหาซื้อในทะเบียนรถข่อย ข่อยสิให้เบิ่งอืม ออกทุกงวดว่าเลขลาวว่าเลขไทยเด้อพี่น้องคันแดงนี่คือการเลขลาวบางหนึ่งเลขล่างออกหนึ่งสองอืม เห็นป่ะนี่ เลขลาวดิที่มันออกห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดสามตัวเลยออกเลขลาวงวดก่อนๆนะ อ่า มันต้องเวียนวนออกแต่ทะเบียนรถข่อยเด้อพี่น้องเด้อคนละเงิดหลายโอ้ยตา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 ย ข่อยน่ะบ่ค่อยซื้อแต่เป็นยังบ่มักซื้อทะเบียนรถเจ้าของพี่น้อง ห้าบาทนี่พี่น้อง ก่อนเฮาสิเบิ่งทะบอกทะเบียนรถแล้วเรียบร้อย ข่อยก็สิได้ออก มาเว้ามื้อนี้เบิดมื้อเลยพี่น้องค่ะบ่ได้เว้าบ่ได้เว้าถึงไผเลยมื้อนี้ เพราะว่าขี้คร้านเมื่อย เมื่อยเด้พี่น้องขี้คร้าน ก็บ่ได้อยากเว้าใส่เขาดอก อืม ข่อยก็บ่แม่นคนสิไปจองล้างจองผลาญคนเด้อพี่น้องข่อยสิเว้าให้ฟังข่อยบ่แม่นถ้าเขาบ่เว้าใส่ข่อยข่อยก็บ่เว้าใส่เขา ต่างคนต่างอยู่ คลิปนี้ข่อยก็สิบอก ต่างคนต่างอยู่นะบ่ต้องมาเว้าถึงข่อยข่อยก็สิบ่เว้าถึงซุมเจ้าโอเคข่อยบ่ได้ย้านเจ้านะเจ้าก็บ่ได้ย้านข่อย เพราะว่าต่างคนต่างโตๆกันแล้วไม่มีใครกลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้น ไม่ว่า อย่ามาพูดพาดพิงถึงกันอยู่ไผอยู่มันจบ ต่างคนต่างให้เกียรติกันแค่นั้นพอเด้อ อืม คลิปนี้สิออกมาก็คือ ข่อยเห็นคอมเมนต์เพิ่นว่าให้ข่อย มันด่าโคตรพ่อโคตรแม่ชุมเจ้านะเออ ตายไปก็อย่าไปเผาผีกันเลยอย่างงุ่นอย่างงี้เพิ่นเว้าหลายอย่างดอกคอมเมนต์นะพี่น้อง ข่อยสิบอกไปเลยเด้อคนที่ผิดกันแล้วแก้วที่มันร้าวแล้วมันไม่มีวันที่จะ มันไม่มีวันสิไปเผาผีกันดอกต่อให้ดีกันก็ตามแต่สำหรับข่อยข่อยบ่ต้องการดีกับไผ แล้วข่อยก็บ่ต้องการด่าผู้ใดแล้วข่อยก็บ่ต้องการเว้าใส่ผู้ใดเด้อพี่น้อง เออส่วนช่องแชร์ช่องด่าช่องนู่นนี่นั่นแล้วแต่หัวปอดมันซุ่มนะคะแล้วแต่มัน มันสิมากับพร้อมพี่น้องค่ะมันเฮ็ดอะไรก็มันเฮ็ด อืม มันมาแบบบ่ถูกต้องก็เอากฎหมายเล่นงานมันแค่นั้นแหละถ้าซุ่มใดสิมาสิมาเฮ็ดใส่ข่อยว่าซั่นซะอืม แต่บางคนที่ ฮู้จักกันเคยกินข้าวกินน้ำกันนะมาเว้ากระแทกกระทักใส่กันนะ ก็เอาจังซี่ซะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างบ่ยุ่งกันข่อยก็สิบ่เว้าถึงเขา เออ มันบ่มีประโยชน์ข่อยก็สิเฮ็ดคลิปของข่อยไปแต่ว่าถ้าคอมเมนต์ใดที่มาเว้าถึงข่อยพาดพิงถึงข่อย ข่อยก็เอาออกมาคือเก่าข่อยบอกไปเลยนะ อันนี้ข่อยเว้าถึงคนที่คอมเมนต์บ่ได้เว้าถึงโตผู้เกี่ยวว่าซั่นซะ ไผก็แล้วแต่ข่อยก็อยากอยู่แบบ ข่อย ที่ออกมานี่บ่แม่นว่าอุ้ยมึงย้านเขาตีนู่นนี่นั่นบ่ บ่ได้ย้านแต่อยากให้เกียรติว่าซั่นซะ ต่างคนต่างให้เกียรติกันซึ่งกันและกัน อืม ผู้ใดมีก็ดีใจนำผู้ใดทุกข์ก็เดินหน้าทำงานต่อไปคือข่อยข่อยคนทุกข์ข่อยบ่แม่นคนมีเออเพราะฉะนั้นอย่ามาเบียดเบียนข่อยเพราะข่อยบ่มีหยังสิเสียหายว่าซั่นซะข่อยบ่มีหยังสิเสียแล้วว่าซั่นเออ คือข่อยก็เอออยากสงบ หนึ่งมาข่อยก็ได้ตน เอฟ ซี ข่อย สองมาข่อยได้ตนลูกได้ตนผัวเออ ว่าง่ายๆซะ ข่อยก็ต้องการเฮ็ดคลิปเหมาะๆแม่ๆแต่ถ้าผู้ใดที่มันมาด่าข่อยหรือมาคอมเมนต์ด่าข่อยออกคลิปมาด่าข่อยข่อยก็จัดคืนคือเก่า ถ้าบ่ด่าถ้าบ่เว้าเฮ็ดคลิปเหมาะๆแม่ๆของไผของมันก็คืออยู่ไผอยู่มัน เดินทางเส้นไผเส้นมัน ไผสิไปเหนือไกลฮอดนอกโลกก็ดีใจนำ เด้อ อย่ามาข้องเกี่ยวกัน ข่อยบ่แม่นคนสิไปหมากหมากหมานคนปานนั้น เออ ไอคนที่ว่ามันด่าโคตรพ่อมันด่าโคตรพ่อโคตรแม่คนน่ะ ตายไปก็อย่าไปเผาผีว่าพื้นตายจะผู้ใดสิตายก่อนกันเฮาบ่ฮู้อันนี้ เออบางคนน่ะอายุน้อยก็สิตายก่อนอายุหลายบางคนอายุหลายก็ตายก่อนอายุน้อยเนาะพี่น้องบอกไปก่อน เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่ง อืม อยู่ไผอยู่มัน ข่อยก็เป็นคนนักเลงพออยู่แล้วข่อยบ่เว้าให้ไผก่อนอยู่แล้ว เออเห็นว่าปากจังซี่ก็ได้ เรื่องที่ด่าโคตรพ่อโคตรแม่นี่สิบอกไว้เลยเด้อ คนเฮาเนาะ ด่าคำว่าด่าเนาะเฮ็ดได้มันจึงสิเจ็บว่าซั่นซะอืม เฮ็ดได้มันจึงสิเจ็บ มันก็สรรหาเด้อคนมันด่ากัน ท่านสิว่าด่าบ่นางเออ มันบ่ได้แม่นว่าข่อยด่าโคตรพ่อโคตรแม่คนแต่คนก็ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ข่อยคือกัน ด่าลูกข่อยแฮ่งคักตัว อืม คนเป็นแม่นะคนอื่นเขาด่าลูกนะความรู้สึกมันสิเป็นจั่งใดมันเสียใจบ่เสียใจแต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่คือคนที่เขาคือคนที่ข่อยด่าพวกมันนี่แหละ มันเสียใจบ่มันเสียใจแต่มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ อืม แต่ถ้าสิเฮ็ดศาลเตี้ยหรือเฮ็ดหมาหมู่ก็ ก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่มีแต่ว่ามามื้อใดก็ทางนี้ก็ต้อนรับอย่างดีเลยแหละ อืม มันสิมาหมู่มามื้อใดก็คือทางนี้ก็เกียมต้อนรับอยู่แล้วว่าซั่นจ้ะ เกียมหมดแล้วพี่น้องค่ะ อืม ข้อยก็บ่ได้รับรองความปลอดภัยชีวิตพวกมันคือกันไผก็แล้วแต่ ถ้าผู้ใดสิมาคิดทำลายร่างกายข่อยหรือสิมาเฮ็ดใส่ข่อย อันนี้ข่อยบอกไว้เลยนะ ถึงมื้อนั้นแล้วซุเจ้าก็สิรู้เอง ว่ามันสิเป็นไปแนวใด ถ้าเบิ่งเอา อืม มึงกระทืบกูกูกระทืบกลับก็แค่นั้นแหละ มึงมาดีกูก็ดีกลับ มึงมาร้ายกูก็ร้ายกลับ อืม กูตายมึงเจ็บกูก็เอาว่าซะจ้ะข่อยสิเป็นคนแบบนี้ เด้อพี่น้องข่อยบ่ได้เก่งบ่แม่นว่าข่อย บ่ย้าน ข่อยย้านหนึ่งก็คือกฎหมายบ่อยากเฮ็ดผิดบ้านผิดเมืองบ่อยากเฮ็ดให้สังคมเพิ่นเสื่อมเสีย เออ แต่ข่อยก็สิทธิ์สิทธิ์ของข่อยก็คือปกป้องครอบครัวข่อย คือปกป้องแม่ปกป้องน้อง ปกป้องพี่ปกป้องน้อง ปกป้องลูกปกป้องผัวว่าซั่นซะ ส่วนผัวข่อยนี่ ไอ้เพชรเราก็เป็นคนสิบ่เว้าตรงๆซะ ถ้าแม่หญิงผิดกันเราก็สิบ่มักมาเว้านำแม่หญิงดอกมันบ่แม่นเรื่องของผู้ชาย เนาะพี่น้อง อืม ที่ผ่านมาเราก็ เออผัวก็อาจสิซอยนำเมียมันก็เป็นเรื่องปกติ บ่แม่นทุกคนนะอือถ้าเมียเว้าหยังก็บ่าวเพชรก็ชอบแทรกชอบแทรกบ่แม่นบางเทื่อคือเราเว้าแล้วบางเทื่อนางมนต์ก็อาจสิเว้าบ่ถูกเว้าบ่คิด เอออ้ายก็ต้องเว้าซอย อันก็แม่นความลาวเฮาเทื่อข่อยก็เว้าบ่เป็น เออ ถึงข่อยสิอยู่ประเทศไทยโดนมานาน แต่ข่อยก็บ่ได้ฮู้จักว่าประเพณีไทยเพิ่นเป็นแบบใดข่อยก็ยังบ่ได้ฮู้เบิดว่าซั่นซะ อืม การเว้าการจาหรือการวางโตกับผู้หลักผู้ใหญ่แบบใดข่อยก็บ่ฮู้เนาะ พี่น้องก็รู้โตอยู่เนาะข่อยฮู้แต่ว่าผู้ใดมันรุนแรงกับข่อยข่อยก็รุนแรงกลับ แค่นั้นเองเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่เว้าถึงข่อยข่อยก็สิบ่เว้าถึง ถ้าคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าข่อย ถ้าเขาบ่เว้าถึงข่อยข่อยก็สิให้เกียรติเขา อืม แต่ถ้ามาด่าถึงข่อยมึงมึงกูกูข่อยก็ฟาดมึงฟาดกูคือกัน อืมข่อยเป็นคนแนวนี้เด้อพี่น้อง บ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าผู้ใหญ่บ่ว่าไผก็ตาม ถ้าเขาให้เกียรติเฮาเฮาให้เกียรติเขา เขาบ่เว้าถึงเฮาเฮาก็บ่ต้องเว้าถึงเขา ต่างคนต่างอยู่อยู่ไผอยู่มันอยู่เหมาะๆแม่ๆเขาอยากร่ำอยากรวยอยากเป็นมหาเศรษฐี ล้นฟ้าอยู่กับเรื่องของเขา เพราะว่าเขาบ่แม่นญาติพี่น้องเฮา อิจฉาเขาไปก็ได้แค่นั้น แม่นบ่ล่ะ ซุมเจ้าว่าข่อยเว้าถูกบ่อืม เพราะฉะนั้น เฮาก็เดินหน้าที่ของเฮาเอง ครอบครัวเฮาสิทุกข์ยากมันก็เรื่องของเฮามันสิเป็นไปแบบใดพี่น้องก็เบิ่งนำกันนี่แหละข่อยก็บ่สามารถที่จะไปบงการชีวิตเจ้าของได้บ่สามารถสิไปมองเห็นอนาคตได้ว่าโอ้ยภายภาคหน้าไปอุ้ยตาย รถมึงถูกยึดเฮือนมึงถูกยึดเออหนี้สินมึงท่วมหัว ข่อยก็ยังบ่เว้าข่อยคิดซะว่าคนเฮา คนเฮาเวลามันมีมันก็มี เวลามันจนมันก็จน คนจนถือหวยรวยก็มี ข่อยนะหวังได้หวังหวยเพราะข่อยเป็นคนมักซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง ข่อยหวังเพราะว่าข่อยเป็นคนจนข่อยบ่แม่นคนรวย หาเถื่อโชคชะตาเข้าข้างข่อย ข่อยหวังของแนวนี้ค่ะ ผู้ใดบ่หวังก็ก็แล้วแต่ ส่วนมากคนที่เขามีเงินเขาก็บ่ค่อยเล่นดอกหวยนะข่อยสิบอกไว้ให้แล้วแต่คนอันนี้แล้วแต่ผู้มัก แต่ร้อยทั้งร้อยนะเด้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ข่อยก็ว่าแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แหละว่าคนเล่นหวยนะเขาบอกไว้เลย อืม เอาเป็นว่าขอบ่ยุ่งกับไผแล้วซุมเจ้าเขาจะ อย่ามาเว้าใส่ข่อยเด้อว่าข่อยอิจฉาเขา อิจฉาคนนั่นอิจฉาคนนี้ ข่อยบ่มีหยังให้อิจฉา เพราะว่าข่อยก็ ข่อยก็มีครบทุกอย่างแล้วว่าซั่นซะข่อยบ่ได้ขาดเหลือหยัง อืม ข่อยถึงข่อยสิบ่มีเงิน แต่ข่อยก็บ่ได้ขาดเหลือหยังว่าซั่นซะ เออ ข่อยมีข่อยอยากไปไสข่อยก็ไปได้ ข่อยอยากอยู่ไสข่อยก็อยู่ได้ เออบ่ว่าลาวหรือไทยข่อยก็อยู่นี่ข่อยก็อยู่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่เพราะ เบิ่งลูกเลี้ยงลูก ถ้าลูกข่อยใหญ่ขึ้นแล้วเนาะเขามีเขารู้แล้วเขารู้จักความแต่สิบกว่าปีแหละ ข่อยอาจสิเมื่ออยู่บ้านข่อยก็ได้ ภายภาคหน้าข่อยก็สิให้เขาอยู่กับพ่อเขา เขาอาจสิเมื่อค้าเมื่อขายอยู่บ้านข่อยก็ได้ ถึงเวลานั้นข่อยอาจบางเทื่อข่อยอาจสิมีเงินทุนเล็กๆน้อยๆค้าขายตามประสาพี่บ้าคนเฒ่าแบบข่อย เออข่อยคนเฒ่าเด้อข่อยบ่แม่นคนหนุ่มเด้อพี่น้องอืม มีแต่ว่าหาเงินเก็บไว้ให้ลูกแค่นั้นเอง หาเงินส่งลูกเรียน อืม แล้วมีพี่น้องถามว่าน้องมานาน่ะเรียนจบแล้วบ่ คอมเมนต์แบบนี้นะคือคอมเมนต์ปัญญาอ่อน เด็กอายุสี่ขวบจะเรียนจบได้ยังไง วันนี้ที่น้องมานาบ่ได้ไปทางโรงเรียนเพิ่นทำบุญโรงเรียน คือเพิ่นทำบุญโรงเรียนเพิ่นก็เชิญผู้ปกครองทุกคนไปใส่บาตรตอนเช้าเพิ่นจะเฮ็ดทุกปี ก็คือเด็กๆก็ไม่ได้เรียนวันนี้ก็คือหยุดนะคะ ท่านผู้ชม เข้าใจด้วยนะคะ อืม บ่ได้มีหยังจริงที่ว่าน้องมะนาวบ่ได้ไปโรงเรียนนะ แค่นั้นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะข่อยก็สิไปหาเห็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่ผัวกินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ